ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากะสิให้ไปฟัง ตัวเลขโชคลาภกับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่เนี่ยนะคะ คุณแม่เพิ่นว่าเขาเจ้ามาบวชเลขมันมักสิออกกับมือที่มาบวชนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้ก็ได้ เอ่อเพราะว่าเพิ่นเคยมาบวชวันที่เท่าใดเลขมันมักสิออกตามวันที่นะคะมื้อนี้เพิ่นก็ว่ามันมีแนวทางอยู่ แล้วพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่ามันชอบออกตามมือมาบวชนะคะก็บ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ ว่าเป็นตัวเลขตัวใดตรงใจพ่อแม่พี่น้องบ่ค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ
มีสี่
อ๋อ วัดกุดแห่มีสี่นาค
แม่ครูเพิ่นบอก ก่อนสิขึ้นรถเพิ่นบอกว่าสี่อิหยังก็สี่แปด
สี่สอง
สี่
แปดสองสี่
แปดสองสี่สี่สี่แปด
แปดสองสี่อ๋อก่อนก่อนสิขึ้นรถนะบ่คะ
ปู่เลาว่ามัน อั่น ที่จริงแล้ว อั่น เราสิบวชใส่ อั่น มื้อวันที่สี่จั่งซี้นะเอาวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
ค่ะอ๋อ
มื้อเนาะเพิ่นว่า
อ๋อ บวชใส่วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นาคก็มีสี่
มัน ตามที่จริงแล้ว อั่น เราสิ
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าสี่แปดแปดสี่
บวชตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
เลื่อนมาเรื่อยเรื่อยบัดนี้จนมาฮอดวันที่ยี่สิบสี่นี่ล่ะ
แปดก็สิว่าจั่งซี้เนาะ
เพิ่นเลยว่างวด ผู้ ผู้ ผู้บวชงวดนั้นน่ะก็ออกวันที่สิบห้า ก็บวชวันที่สิบห้าก็ออกวันที่สิบห้าแหม
ค่ะ ค่ะ บวชวันที่สิบห้าก็ออกหนึ่งห้า
ออกสิบห้าออกหนึ่งห้าเลาว่าว่างหั้น แต่ว่าอันนี้เรามันก็ อั่น
ว่าสิบวชวันที่ยี่สิบสองก็เลื่อนมาเรื่อยๆเลยฮอดเลยเลยมาบวชวันที่ยี่สิบสี่
เลื่อนเลื่อนจนฮอดวันที่ยี่สิบสี่
บ้านนี้ปู่เป๋ว่าไงก็บ่รู้
เจ็ด เจ็ด โอ้ หก เอ้ย เจ็ด หก
เจ็ดหก
เจ็ดหกบ่
เจ็ดหกอัน เพิ่นว่าสองตัว
บัดทีนี้ บัดทีนี้ อั่น
เดี๋ยวเราสิได้ลงไปหาตาเลี้ยน
พระนี่มันเป็นเป็นแปดหั้นนะเพิ่นว่าเป็นแปดเพิ่นว่าก็เลยว่า
ค่ะ เป็นแปดเพิ่นเลยว่าแปดสองสี่ป่ะค่ะ
ก็เลยแปดสองสี่ซั้นเลาว่า
เมื่อวานเขาโทรไปหาเรา
อื
สี่โมง
มก็บ่แน่เด้เนาะแม่เนาะ
เอาน้ำมาส่งแหน่มีน้ำกินร้อน
แม่น
เลขตัวนี้เลขบ่ดังซื้อได้
ตาแดง
อืม
ง่ายๆได้รู้ว่าบ่ทันได้ดัง อ๋อตอนตอนนั้นบวชวันที่สิบห้าเลขก็ออกหนึ่งห้า
สิบห้าออกหนึ่งห้า
อ๋องวดนี้ปู่ว่าบวชวันที่ยี่สิบ
อันนี้เรียนมาสองเที่ยแล้ว
เลื่อนสาเหตุที่เลื่อนเป็นหยังคือเลื่อนค่ะบ่ได้บวช
ไปนำเพิ่น
บ่ได้เรียน บ่มีหยังทางที่เพิ่นเลี้ยงเอง
มันอันอันมันถูกอันมื้อวานมันถูกว่ามือจม
มือจมมือหลุมมือ
อ๋อเพิ่นเลย
มือ
หยังเพิ่นน่ะ
บ่บวชให้
จมมือเออบาดอันคันมันเป็นมือบ่ดีก็เลยบ่ได้บวช
ค่ะเลยได้บวชมื้อนี้
มันถูกมือจม
ค่ะ
มันก็เลย
เพิ่นเลยว่า
เลี่ยนก็เลยได้เลี่ยนมา
บวชวันที่ยี่สิบสี่นาคก็มีสี่องค์
ละ ของแม่ของแม่สมมุติว่าแม่จะถ่ายแบบวิดีโอนี่พระ
เพิ่นเลย
ค่ะ
ลงมานี่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้แม่
ว่าสองสี่แปดแปด
อืม
ที่โอ
เนี่ยมันเป็น มันเป็นวิดีโอแล้วบัดนี้
มันก็มันก็แตะจั่งซี้มัน โอ๊ย มันมัน เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว
เพิ่นว่าจั่งใด
สิแปลกอยู่เด้เนาะแม่
ค่ะ
บวชวันที่สิบห้าก็ออกหนึ่งห้านะคะบัดนี้
หาแล้ว
บัดนี้เพิ่นว่าสิบวชตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเลื่อนมาเรื่อยๆก็เลยได้มาบวชวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะบ่ยี่สิบสี่มื้อนี้ยี่สิบสี่บ่
เออวันมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ว่าสิบวชยี่สิบสองยี่สิบสาม
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าปู่เพิ่นว่า
แล้วมาบวชยี่สิบสี่
เป็นพระเป็นแปดเพิ่นเลยให้แปดสองสี่นะคะ
แปดสองสี่
อืมแปดสองสี่ แต่ว่าเลขตัวนี้มันก็บ่ดังเนาะ ก็น่าสิซื้อได้อยู่ลูกว่า
ซ่องซ่องใส่ยาย
แปดสองสี่
ซ่องเฮาให้เพิ่นแล้วแหม
นะคะสายบุญพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราเพิ่นก็พากันมางานบวชนะคะแอดมินก็สิถ่ายทำให้เบิ่ง ว่าเพิ่นมานำ พระมาบวชนะคะ นะคะ
แล้วก็ลวงเมียเลย
แอดมินสิถ่ายนี่นะคะเดี๋ยวพระเพิ่นบวชแล้วเพิ่นก็สิลงมานะคะว่าบวชนำกันห้าองค์นะคะ ห้าองค์บวชวันที่ยี่สิบสี่ อาจสิเป็น แปดสองสี่หรือห้าสองสี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบวชนำกันห้าองค์ นะคะ เพิ่นก็มาหลายอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องสายบุญพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนั่งอยู่ข้างในนะคะ ข้างในเต็มเพิ่นก็เลยออกมานั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยนะคะ แอดมินก็ว่าคนคือหลายหลาย แต่ว่าหมายเลขทะเบียนรถที่เพิ่นมาบวชแอดมินก็ถ่ายเห็นแล้วนะคะหกสามสองเก้านะคะ แต่แม่เพิ่นบอกว่า เคยมาบวชวันที่สิบห้าเลขก็ออกหนึ่งห้านะคะอันนี้ความเป็นจริงว่าสิบวชแต่วันที่ยี่สิบสองก็เลื่อนมาเรื่อยๆบ่ได้บวชนะคะก็เลยมาบวชวันที่ สองสี่วันที่ยี่สิบสี่นะคะเพิ่นว่าอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้คือ สองสี่สี่สองนะคะ เพิ่นว่าพระเป็นแปดเพิ่นก็เลยว่าให้แปดสองสี่แต่ว่านนทิยาว่าอาจจะเป็นแปดสองสี่หรือห้าสองสี่ว่าเพราะว่าเพิ่นบวชนำกันห้าองค์นะคะ บวชนำกันห้าองค์แต่ว่าสิไปอยู่วัดกุดแห่น่ะสี่องค์ไปอยู่ วัดดงนาเพิ่นองค์หนึ่งนะคะ นะคะ เพิ่นกำลังห่มผ้าเหลืองอยู่นะคะกำลังเปลี่ยนผ้าจากผ้าขาวเป็นผ้าเหลืองนะคะ เปลี่ยนจากนาคก็กลายเป็นพระนะคะ ไปฟังแม่เลาเว้านะคะแม่เลาว่าเลาฝันดีดีเด้อ นะคะ
บ่แม่นบอกเลขเด้อว่าซั้น
อะอายุผู้ใดก่อนค่ะ
อายุอั่น
อันผู้นี่เจ้าของรถ
อ๋อ ปู่เปบ่ค่ะ
พระผู้เป
อายุเพิ่นบ่ค่ะเจ็ด
เจ็ดสิบ
จ้า ย่างขึ้นไปเพิ่นเลยว่า โอ๊ย ย่างก็ย่างยากเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
อายุก็ได้หกสิบเจ็ดปี หกสิบหก หกสิบเจ็ด
หกสิบหก
เอ้อ เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด
แม่นระวางซั่น
อ๋อ
เลาว่า
บ่แม่นบอกเลขเพิ่นว่าจั่งซี้บ่ค่ะ
บ่แม่นบอกเลขเด้ออายุว่าซั่น
เพิ่นเลยว่าบ่แม่นบอกเลขเด้อ
อ๋อเพิ่นว่าบ่แม่นบอกเลขบอกอายุเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด
ไทไทเราก็ว่าสิจื่อเอาไว้ถ้าซื้อเลข
อ๋อแม่ว่าสิจื่อไว้ถ้าซื้อเลขได้ไปค่ะลอตเตอรี่ได้จักใบไป
บ่
อ๋อทันได้แต่ว่าที่แรกอันลูกจำบ่ผิดอันก็บ่แม่นปู่เปบ่ค่ะบอกสองสี่
บ่ ปู่กุดแห่
ปู่กุดแห่
อ๋อปู่กุดแห่บอกสองสี่
ปู่กุดแห่
อ๋อบอกสองสี่
บอกแปดสองสี่
บอกแปดสองสี่เป็นเลขของปู่กุดแห่บอกสองสี่เพิ่นว่าบวชวันที่ยี่สิบสี่เพิ่นเลยว่าแปดสองสี่แต่ตอนนั้นบวชวันที่สิบห้ามันก็เลยออกหนึ่งห้านะคะ
พ่อใหญ่เต้ง
นะคะพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่สายบุญเพิ่นก็สิเข้าไปในวัดนะคะค่ะแอดมินก็สิสรุปเลยนะคะในคลิปนี้หลวงพ่อเพิ่นก็บอกว่าอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภเพราะว่าเพิ่นเคยมาบวชวันที่สิบห้าเลขออกหนึ่งห้านะคะมื้อนี้เพิ่นมาบวชวันที่ยี่สิบสี่ความเป็นจริงว่าสิบวชตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองก็บ่ได้บวชนะคะเพิ่นว่ามันเป็นมื้อจมเลยบ่บวชก็เลยมาบวชวันที่ยี่สิบสี่นะคะเพิ่นว่าอาจจะเป็นแปดสองสี่แต่ว่าบวชหาคนกับตัวหนึ่งก็คือห้าสองสี่นะคะห้าสองสี่กับแปดสองสี่อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่พ่อแม่พี่น้องก็ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะจดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักใกล้มือก็ค่อยซื้อก็ได้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยนำกันเฮงๆปังๆโชคดีสวัสดีค่ะ